นี่ ต้นไม้โชว์ใบนะคะ พลูด่าง เก็บมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวดาวจะเอามาลงกระถาง ใส่กระถางนะคะ นี่เลยนะคะ ต้นไม้วันนี้ดาวได้มาจากบ้านเพื่อนนะคะ มีต้นพลูด่าง ต้นไม้ ต้นนี้ชื่ออะไรไม่รู้ ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะคะ แล้วก็มีบอนค่ะ มีอะไรเนี่ย ใบสวยนะคะ เป็นไม้โชว์ใบ นี่มีบอนสี เป็นต้นไม้ข้างทางก็เก็บมาอยู่บ้านเพื่อนนะคะ แล้วก็มีตระกูลสาวน้อยปะแป้งนี่ เขากำลังฮิตกันด่างๆดวงๆเนี่ยนะคะ ก็เก็บมาเอามาปลูก อันนี้เศรษฐีพันล้านนะคะ เห็นใบมันสวยค่ะ เวลายิ่งโตใบก็ยิ่งสวยนะคะ เอามาตัดแต่งหรือว่ามาจัดดอกไม้ก็โอเคเลย แล้วก็มีนี่ด้วยค่ะ และนี่ก็คือเกล็ดปลาช่อนนะคะ หรือเราเรียกว่าม่านสายไหมก็ได้นะคะ นี่ก็ข้างๆนี้ก็มีกำแพงเมืองจีน หยกกำแพงเมืองจีนนะคะ เป็นแคคตัสนะคะ ปลูกง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็มีกุหลาบหินต้นเล็กๆนะคะ ใบก็ร่วงลงมาก็ติดเป็นต้นก็ถอนออกมาปลูกต่อไป น่ารักนะคะ แล้วก็ <laughs> มีหน่อแคคตัสนะคะ หน่อเล็กๆ ปลูกใส่กระถางเลี้ยงต่อไปให้โตนะคะ เวลาที่เราได้เลี้ยงอะไรเล็กๆ มันก็เป็นอะไรที่ภูมิใจเนาะ ดูความเติบโตของเขาไปนี่ดาวก็ปลูกได้หลายต้นแล้วนะคะ วิธีปลูกก็ง่ายๆเลยค่ะ ดาวรองก้นด้วยมะพร้าวนะคะ กากมะพร้าวที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆเนาะ มะพร้าวหั่น มะพร้าวสับ ตามด้วยดินปลูกค่ะ แล้วก็เลือกต้นไม้ที่เราชอบเลย วันนี้ก็มีหลายพันธุ์มากเลยนะคะ ขอเข้ามา เก็บเอาข้างทางบ้างอะไรบ้างนะคะ ที่บ้านเพื่อนเขาปลูกไว้เยอะค่ะ ขอมาอย่างละต้นสองต้นนะคะ แล้วก็มาปลูกลงกระถางดูแลต่อไปให้เขาสวยๆ ช่วงนี้ไอ้ดอกที่ด่างๆลายๆนี้ก็ฮิตกันเนาะ ราคาก็พุ่งปรี๊ดเลย แล้วก็มาปลูกประดับสวยงามนะคะ อันนี้ก็จะออกพวกอโกลมีนานะคะ มีตระกูลเศรษฐีทั้งหลาย เศรษฐีมหาเศรษฐี เศรษฐีพันล้านนู่นนี่นั่น มันจะมีหลายพันมากๆ แล้วแต่ลาย แล้วแต่ความสวยงามของเขานะคะ ลายเป็นเส้น ลายเป็นจุดประมาณนี้ค่ะนะคะ ก็ใส่มะพร้าวสับ ใส่ดินนะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆ หลายต้นเลยค่ะ ค่ะและต้นนี้นะคะก็วาสนาห่อซับนะคะ สีม่วงๆสวยมากค่ะ หรือบางทีเราก็เรียกว่าก้ามปูนำโชคนะคะ ใบของเขาจะเป็นเหลือบๆม่วงๆเขียวๆนะเป็นลายเป็นทางสวยค่ะต้นนี้ เราก็ เอาไปปลูกคลุมดินนะคะ หรือว่าเอาไปเป็นไม้แบบห้อยกระถางแบบกระถางเอาไว้แขวนอย่างนี้ก็ได้นะคะ สวยๆ ปลูกง่ายๆค่ะก้านเขาจะยาวๆหน่อยเกะกะเกะกะก็ตัดนะคะ เป็นท่อนเล็กๆ แล้วก็เสียบค่ะ ไม้ต้นนี้นะคะ มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่เม็กซิโกนะคะ แต่ว่าเราตอนเด็กๆเรามาเราก็เห็นแล้วเนาะเวลาเราปลูกใส่กระถางมันก็น่ารักนะคะ สีสันเขาสวยมากๆค่ะ อัปเดตก้ามปูนำโชคค่ะ 5 วันนะคะ สดชื่นตอนนี้ก็แข็งแรงแล้วนะคะ ได้ฝนได้น้ำลักษณะกลีบใบนะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆแล้วอย่าลืมหามาปลูกกันนะคะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ